องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ตระหนักถึงสถานการณ์และอันตรายของการเกิดเหตุไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า โดยเล็งเห็นว่าปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพ และสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ตำบลสาริกา นายชุมพลพัฒน์ เลาหพานิช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา จึงได้มีนโยบายให้มีการรณรงค์และทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ให้ตระหนักถึงอันตรายของฝุ่นละอองจากการเผา โดยได้ขอความร่วมมือประชาชนและเกษตรกรให้งดการเผาตอสั่งข้าวและฟางข้าว ทั้งนี้ได้มีการดำเนินงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่น อาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน หรืออปพร รวมถึงประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสอดส่องเฝ้าระวังพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเผา และยังมีอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรือ อทล ที่เป็นเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม โดยอทล ได้เป็นส่วนหนึ่งที่รณรงค์ให้มีการงดเผา ซึ่งจะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นต้นเหตุหนึ่งของการเกิดภาวะโลกร้อน นอกจากจะมีการดำเนินการป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM สองจุดห้า แล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกายังให้ความสำคัญในเรื่องสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพื้นที่ของตำบลสาริกาส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ จึงต้องรักษาและปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ให้คงอยู่ โดยเน้นไปที่การเพิ่มพื้นที่สีเขียว